ตั้ง
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เป็นจั่งใดแน่ อ่าฮานอยที่ผ่านไปก็มีหลุดมีมามีเข้านะคะ พี่ๆมีโชคดีมีพลาดนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาปกติ บ่เป็นหยังมื้อนี้เฮาว่ากันใหม่มีทุกมื้อฮานอยอ่ะบ่ต้องกลัวนะคะ เตรียมอ่ารหัสหกหลักไว้โลด <laughs> ก็เดี๋ยวก็ มื้อนี้คนกำแพงก็มาอ่าตากนะคะ มา ทำบุญแม่เพิ่นนะคะ เพราะว่า เอ่อครบรอบ ครบรอบผู้เฒ่านะคะ เพิ่นก็เสียไปตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าครบรอบเราก็ต้องมาทำบุญหานะคะ ตามประเพณีของคนไทยนะคะเนาะ พ่อพ่อแม่แม่หรือพี่น้องทุกคนเราก็ต้องพึงปฏิบัติแบบนี้อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเลยค่ะมื้อเนี่ยค่ะ ณเวลานี้แหละเว้าหลายยายห่าง บ่แม่นร้องเพลงเด้อพอสิได้ฟังม่วนๆมาค่ะมาค่ะมาพบกับแนวทางพ่อเสริฐเลยค่ะ ก็นี่เลยค่ะพี่ๆเดี๋ยวตั้งหลักดีๆก่อนตัวเลขมันยังบ่ทันได้ตรง กับแนวทางพ่อเสริฐกันนี่เลยค่ะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ ของพ่อเสริฐวันที่ ยี่สิบหก เดือน สาม หกเจ็ด นะคะ เด่นเก้าพี่ๆคะร้องหากันศูนย์นะคะ รูด หากับศูนย์นะคะ ตัวสองตัวบนนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งตำแหน่งก่อน นี่สองตัวบนนะคะ ตัววิ่งก็คือเก้านะคะ ตัวรองก็คือหาตัวกันก็คือศูนย์นะคะ อ่าบน หกศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สามศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์ สี่เก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า สี่ห้า ห้าห้านะคะ ล่าง ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า สี่สามนะคะ ห้าห้า เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด สี่หนึ่ง เจ็ดเก้านะคะ ตัวเลขก็มีอย่างที่คนกำแพงไล่ให้พี่ๆฟัง ตัวเน้นตัวรูดก็วงให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆมานี่เลยค่ะ มาที่สามตัวเลยค่ะ พอบอกว่าสามตัวน่าลงทุนนะคะพี่ๆ แต่ว่าสามตัวน่าลงทุนจริงๆค่ะ เพราะว่ามันน้อยตัว อ่าเหมือนกับไอ้หกสองสองเลยค่ะ ตัวเลขงวดนี้ เหมือนเหมือนเหมือนเลยค่ะ เหมือนหกสองสองมีอยู่หกแนวทางแล้วก็ออกตรงหนึ่งแนวทางเลยนะคะ พี่ๆอย่าพลาดนะคะอย่าพลาดอย่าเผลอนะคะ ตามไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวแตกจนได้ค่ะเชื่อเหอะ แนวทางของพ่อถ้าหลุดจากงวดสองงวดเดี๋ยวก็ปังหงายเลยแหละ ได้ผล สี่ห้าศูนย์ค่ะ สี่ห้าห้านะคะ เก้าสี่ห้าศูนย์หนึ่งเก้านะคะ ศูนย์หกห้า ห้าเจ็ดเก้าค่ะ หน่วย มันเข้าไปในโทรศัพท์เนี่ยเสียงอะก็ หน่วยนะคะ หน่วยก็เก้าศูนย์ห้าเจ็ดนะคะ อ่า มาวินกับสามกับสี่นะคะ วินสามกับสี่กะ อีแม่วินวินเป็นละไปแม่ หลักรวยเอาไว้ท้ายเด้อสิได้บ่ต้องกลับยากบ่เปลืองตังค์ <laughs> สามเก้าสามศูนย์สามห้าสามเจ็ดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ห้าสี่เจ็ดเด้ออีแม่เด้อ บ่ต้องกลับยาก <laughs> คือคนกำแพง <laughs> บ่ต้องกลับยากบ่ได้ตังค์จักเที่ยญ้อนบ่ต้องกลับยากนี่ล่ะค่ะ ก็ตัวเลขก็มีแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะก็ พิจารณาเบิ่งนะคะ แต่ อ่าแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเนี่ยโอ้โหช่วงนี้รู้สึกสิแม่นนะคะ เข้าบ่อยนะคะเก้าเก้าก็เพิ่งเข้าไปหมาดๆนะคะเมื่อคืนก่อนนี่ก็ อ่าเมื่อคืนนี่ก็เจ็ดสามอีกแล้วนะคะเจ็ดสามสามเจ็ดนะคะก็เข้าไปอีกแล้ว วันที่ยี่สิบหกนี่ก็ สามตัวแตกบ่เหลือเสียเหอะแตกบ่เหลือหรอกพี่ๆติดตามไปเรื่อยๆนะคะตามไปเรื่อยๆเอ่อกดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆนะคะคันบ่กดไลค์กดแชร์มันสิบ่ได้ตามกันนะคะเดี๋ยวช่องสิหาย <laughs> บ่หายแล้วก็ก็คิดฮอดอยู่นะคะคิดฮอดพี่ๆอยากมาคุยเล่นนำจั่งซี้ล่ะสนุกดีนะคะ ให้แนวทางตัวแม่นๆไปเรื่อยๆค่ะคันแตกปังสามตัวก็โอ้ยคนกำแพงก็ดีใจมากเลยค่ะให้พี่ๆได้ โชคได้หมานกันไปได้เงินที่ ลงทุนไปเอาไปต่อกันไว้เรื่อยๆค่ะต่อกันไว้เรื่อยๆค่ะ อย่าลืมนะคะคลิปที่คนกำแพงส่งภาพพระอุโบสถให้เบิ่งถ้าพี่ๆมีใจ กุศลอยากสร้างพระอุโบสถนะคะก็คอมเมนต์มานะคะก็สิได้เอาคอมเมนต์นั่นไปให้พระครูพิเชษฐ์เพิ่นได้อ่านนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณพี่ๆทุกคนสำหรับยอดไลค์ยอดแชร์นะคะกับแนวทางแม่นๆของพ่อนะคะเนาะ กะมื้อนี้กะขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ